คุณบอยครับ พุทธคุณค้าขายร่ำรวยครับองค์ไหนดีครับผม
คือณปัจจุบันเนี่ยในส่วนตัวผมนะผมจะเชื่อคุณย่าบุญเรือนตรงบุญเติมเป็นอุบาสิกาบุญเรือนนะจะเป็นรูปท่านเลยเป็นผู้หญิง
เราไม่ค่อยเห็นพระที่เป็น
มีองค์นี้องค์เดียวที่
แม่ชีนะ เท่านั้นเองเหรอฮะ
ใช่ที่ในส่วนกลางในวงการพระเนี่ยจะให้การยอมรับคือจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับผมเคยเช่าพระหนึ่งองค์เขาเรียกเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเนื้อทองคำผมเช่า1
ชอบ
ล้านกับ 30,000นะครับก็มีเซียนพระท่านหนึ่งเอาของผมเนี่ยไปปล่อยตกลงกันแล้วว่าโอเคเรียบร้อย1,250,000 บาทตกลงเรียบร้อยโอเคก็ผ่านมาเดือนหนึ่งเราก็รอจะเก็บตังค์
อืม
สุดท้ายเซียนพระท่านนี้ก็บอกว่าอ่ะบอยลูกค้าเอาไปให้พี่กิตดูนะพี่กิตบอกเก๊ทั้งที่พระองค์นี้แท้เลยถามว่าพี่ป๋องเป็นคนเช่าไป1,200,000 บาทพี่ป๋องจะทำยังไง
โอ้โห
อ่า
คืนเลยไม่ต้องคิดเลย
ใช่ใช่
1,250,000คืนเลย
ครับ
คืนมากับทางพี่ที่เอาพระผมไป
ครับ
อืม
ทางพี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ผมก็ต้องเอาพระมาคืนผม
ครับ
อ่าฮะ
ทั้งที่พระองค์นี้แท้ผมรู้สึกว่าเกิดความรู้สึกว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นพระองค์นี้อยู่กับผมอยู่ประมาณอีก6 เดือนนะปล่อยใครไม่ได้เลยเพราะคนนี้ตามเขาเรียกวงการพระตามสวดพระองค์นี้เก๊เก๊เก๊ทั้งที่
อืม
พระองค์นี้แท้รู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แกล้งเรา
แกล้งเราหมั่นไส้
มันใช่ปล่อยใครไม่ได้เลยเงินเรียกว่าจมอ่ะ1 ล้านกับ 30,000เช่ามาตั้งนานปล่อยใครไม่ได้พี่คนนี้ก็เก่งนะก็รู้ว่าแท้ก็ยังปล่อยใครไม่ได้เหมือนกันก็เลยไปกราบไหว้ขอคุณย่าบุญเรือนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมนับถือท่านมาก
ครับ
คืออาจจะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับแล้วต้องบอกก่อนนะครับผมก็บอกท่านว่าเนี่ยคือชีวิตเหมือนกับว่าโดนแกล้งก็อยากจะให้พระองค์นี้ปล่อยได้เพราะเงินมันจมเยอะก็เลยขอท่านบอกว่าถ้ายังไงก็ขอให้คุณย่าช่วยผมทีมันเป็นเรื่องบังเอิญผมไปไหว้ท่านตอนบ่ายโมงกว่าบ่ายสองผมกลับเข้ามาร้านที่พันทิพย์งามวงวานตอนประมาณบ่าย 3 โมงผมไม่เคยเอาเหรียญนี้วางเลยหน้าร้านก็เลยเอาพระองค์นี้มาวางหน้าตู้พี่ตั๊กเชื่อไหมว่า15 นาทีมีคนหนึ่งตีขาวๆเดินมาถึงปุ๊บน้องเหรียญนี้เนื้ออะไรผมบอกเนื้อทองคำครับ
อืม
เฮ้ยถามจริงพี่อยากได้น้องเอาเท่าไหร่ผมบอกพี่เอา1.35 ล้านแล้วกันบอกไอ้น้องเอาเต็มที่เลยเอาเท่าไหร่บอก1,270,000แล้วกันพี่เอา
ซื้อเลย
ซื้อเลยเขาก็หยิบโทรศัพท์เขาโทรหาเพื่อนครับว่าเฮ้ยมึงเอาตังค์1.3 ล้านให้กูหน่อยที่นี่พันทิพย์งามวงวาน
อ่าอ่า
บ่าย 3 โมงกว่าจนถึง5 โมงเย็นมันยังไม่มา ก็เดินหายไปเลยนะผมก็จะไปเตะบอล
อ่า อ่า ชัวร์ละอ่า
โดนหลอกแล้วเนี่ย
ผมก็จะไปเตะฟุตบอลโดนหลอกแล้วมันก็เดินมาหน้าร้านเองบอกว่าบอยเอาตังค์มาแล้วตอนนี้อยู่ลานจอดรถ
อืม
อ่า
เฮ้ยงงเว้ยมันเรื่องจริงเรื่องเล่นมาจิบตังมา1 ล้านกับ 300,000แล้วก็ดึงออกไป 30,000คือ1,270,000ผมได้เงินไปด้วยความรู้สึกงง
เงินสด
เงินสด
นี่คือหมายความว่าคุณปล่อยได้ปั๊บทันทีหลังจากที่ไปไหว้
วันนั้นเลยครับ
วันนั้นเลยพอตั้งปั๊บ15
วันนั้น
นาที
มาเลยมีคนมาเช่าเลยมันเหมือนกับเป็นความบังเอิญบวกกับความโชคดีบวกกับหลายๆอย่างมันจึงทำให้วันนั้นเราได้เงินโดยที่มันเหนือความคาดหมายวันนั้นนอนไม่หลับเลยครับเฮ้ยมันยังไงของมันเนี่ย
มาเลย นะฮะ ครับ อ่าฮะ
มันมาได้ยังไงและคนที่เช่าเราก็ไม่รู้จักเขาเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์อื่นๆที่เกิดขึ้นกับบอยเองกับพระเองมีอะไรบ้างครับ
ครับ
คือจะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับพอดีเพื่อนตอนสมัยเรียนอยู่ๆว่าเฮ้ยบอยไปเที่ยวจังหวัดตรังดีกว่าเว้ยโอ้ยไม่ไปไม่อยากไปมึงไปไปเถอะบอกไปไม่เป็นว่าไม่อยากขับรถไปมันไกล นั่งรถทัวร์นั่งรถทัวร์ผมก็เอานั่งรถทัวร์นั่งรถทัวร์วะเก็บกระเป๋าเสร็จนั่งมอไซค์วินรีบไปเพื่อนโทรมาบอกว่ามีรอบ6:30มึงรีบจองเลย6:30ผมก็ไปถึงท่ารถทัวร์เลยสายใต้ไปถึงนั่นประมาณสัก5 โมงกว่าๆไปจองเลยบอกพี่ผมมาซื้อตั๋วครับรอบเร็วสุดกี่โมงบอก6:30ก็ซื้อเสร็จปุ๊บพอซื้อเสร็จก็มานั่งรอไม่มีอะไรทำก็เปิดหนังสือรถซื้อหนังสือรถมาดูเงยหน้ามาอ้าวมีรอบ6 โมงนี่หว่าเร็วสุดมารอบ6 โมงก็เลยเดินไปถามเขาว่าอ้าวพี่เมื่อกี้พี่บอกผมมีรอบ6:30เร็วสุดบอกเอ้ยโทษทีโทษทีมันมีรอบ6 โมงด้วยอ่ะงั้นพี่ผมเปลี่ยนตั๋วเลยดีกว่าเป็นรอบ6 โมงเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ซื้อแล้วเปลี่ยนไม่ได้ผมอ้าวโอ้ยผมก็มานั่งรออีกตั้งเกือบชั่วโมงสิเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ไม่เป็นไรนะน้องพี่ขอโทษแล้วกันผมก็ไปนั่งรออีกเกือบชั่วโมงจนกระทั่ง6:30ก็ขึ้นรถทัวร์ไปปรากฏว่ารอบประมาณสัก6 โมงเช้าประมาณน่าถ้าจำไม่ผิดพุ่งสงหรือว่าอาจจะเป็นสุราษฎร์เนี่ยรถทัวร์รอบ6 โมงพลิกคว่ำอยู่ถ้าเรานั่งรอบ6 โมงสงสัยอยู่ในคันนั้นแน่เลย
อ่า
เสียชีวิต
ต้องคันนั้นแน่เลยไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือเปล่าแต่รู้ว่าเขากำลังปีนออกมาจากรถกันก็คิดว่าน่าจะเป็นความโชคดีบวกกับอาจจะเรื่องของปาฏิหาริย์
ครับ นี่เรา
องค์ไหนครับผม
ก็เป็นพระคุณย่าอีกแล้วครับที่ผมห้อย
องค์ไหนครับ อ๋อ
เหรอ
คุณย่าบุญเรือน
นะฮะใช่ครับ
ก็เลยสร้างศรัทธากับตัวท่านมาถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ใช่ครับ